จบแล้วนะในหลักการร้องเพลงนะครับอันนี้ฝากไว้เผื่อทุกๆคน
ครับ
ไม่ต้องฝากสุภาพสุภาพ
ได้แล้ว
สุภาพเหนือคำบรรยาย คือวรรคทองต้องเอาให้อยู่
คือวรรคแรกนี่เหรอ
ใช่เพราะเขาเลือกร้องเพลงช้า
แล้วเขาเอาอยู่ซะด้วย
แล้วเขาเอาอยู่วันนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตามันเป็นเพียงองค์ประกอบจิ๊บจอย
จิ๊บจอยเลย
เสียงของเขาเนี่ยอัดเสียงพรุ่งนี้ได้เลยแล้วสวยเอง
นี่ ขออนุญาตไปพี่แอดก่อนพี่แอดพี่แอดฮะ
สองปรมาจารย์นั้นวิจารณ์ครบทุกอย่างหมดแล้ว
ครับ
แต่ผมชอบอย่างหนึ่งคือชอบชื่อคุณสุภาพ
คุณสุภาพ
เพราะว่า ไม่ใช่ ชื่อผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดี
ครับ
ก็สุภาพครับชื่อสุภาพ
แล้วก็สุภาพ
ชื่อดีมากครับแล้วก็เสียงออกมาแบบสุภาพ สุภาพมากครับโอ้โหใช้พลังเสียงที่ออกมาคุยกับอาจารย์เจนพบบอกว่าโอ้โหนี่ใช้ทุกอย่างเพราะประสบการณ์ ถ้าให้สวยเวลาไปกรีดยาง สวมชุดนี้แต่งชุดนี้ไปกรีดยางได้ไหมครับ ใส่เท้าบูทครึ่งท่อนเลย
ไม่ได้มันจมดิน
เก่งมากครับเก่งมากครับ
กันงูได้ด้วยนะคะ
กันงูได้กันงูได้
พี่ครับผมไม่มีอะไรจะพูดครับนอกจากจะบอกว่าในฐานะนักร้องนะครับ
ครับ
อยากจะขอลุกขึ้นยืน เป็นเกียรติแล้วครับแล้วก็ขอปรบมือให้ครับ
น้องนุ้ยน้องนุ้ย
สุดยอดครับ
สุดยอดนะสุดยอด
รอมานานแล้ว เจอพี่เขามาหลายครั้งแล้วไงฮะแล้วก็แบบว่าเจอทุกครั้งไม่เคยผิดหวัง แล้วมาตอนนี้โอ้โหพอขึ้นมานะฮะเห็นเลยว่า ก่อนกำลังจะขึ้นปุ๊บเนี่ยขนน้องนี่ลุกสู้สู้เลยแต่พอขึ้นปุ๊บโอ้โห
มันใช่อ่ะ
มันใช่จริงๆ
บอกได้คำเดียวฉันจะได้แกเกินสุภาพ เสียดายจริงเสียดายจริงบอกจากใจจริงเลยอ่ะ
จะได้แก
เสียดาย
อ่ะโอเค
อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าถ้าประเทศอังกฤษมีซูซานบอยนะครับอย่าเกรงใจครับประเทศไทยเรามีคุณสุภาพอยู่ครับ
ช่วงหน้ากับการแข่งขันในรอบขวัญใจเจ้าสังเวียนในซีซั่น2 นักร้องเสียงคุณภาพจากหลายชุมชน จะมาอวดโฉมให้ชมกันอีกครั้ง ต้องติดตามนะครับ แต่ตอนนี้ไปสนุกกันกับรอยยิ้มข้างสังเวียน
รอยยิ้มข้างสังเวียนเมื่อกี้ป่าถึงพูดถึงเรื่องการประกวด
ประกวดร้องเพลง
ครับผม
เป็นความใฝ่ฝัน
ใช่ทุกคนเลยอยากใฝ่ฝันถ้าใครเสียงดีหน่อยก็อันดับแรกจะเข้าไปเป็นนักร้องอาชีพไม่ได้มันจะต้องเป็นนักร้องประกวดก่อน
ประกวดก่อน
ก็เหมือนอย่างที่มากิ๊กกระดูเนี่ยแล้วก็บอกก่อนนะกิ๊กกระดูไม่ใช่กูกระดิก แต่ว่าผมจะบอกป๋าว่าผมน่ะเคยอยากจะประกวดอะไรรู้ป่ะ
อ้าวผมรู้พี่เนี่ยคิดประกวด ซิกแพค
ซิกแพค3 ลูก
Fit and Firm
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะหายใจไม่ค่อยออก
แขนแข็งเป็นไฟเบอร์เลย
ถ้าไม่เชื่อป๋าต่อยท้องเลยต่อยท้องเลย
ไอ้บอล
ต่อยท้อง
นี่มาเจอใครก็ไล่มาต่อยท้องผมไล่มาต่อยท้องผม
ให้รู้ว่าเราแข็งแรง
มีไอ้บอลไก่โก้สองคนเนี่ยต่อยท้องพี่ลงดูสิต่อยท้องพี่ลงดูสิอยู่อย่างนั้นแหละ
ลองดูป๋า
ผมถนัดซ้ายด้วยนะหมัดทะลวงไส้นอกจากเขาทรายแล้วก็มีผมตายนะถ้าไม่แข็งพอ
ออกแรงให้เต็มที่
เฮ้ย
เดี๋ยว มันต้องมีการตั้งหลักก่อนสิ
โอ้โห
แข็งเหลือเกิน
เรื่องการอวยใช้ให้ใครเนี่ยแหละก็เก่งนัก
อย่าว่าแต่ซิกแพคแข็งเลยตับยังแข็งเลย นี่ ป๋าจริงเลยป๋าเน้นเลย
คือต่อยเนี่ยต่อยธรรมดาหน้าไม่ต้องอย่างนั้นไงคือหน้าไม่คือหน้าแบบว่าไอ้ธรรมดาพอไม่ต้อง
คืออยากจะลองด้วยเหนืออยากจะลองก็คือหมั่นไส้
ถ้าหมั่นไส้มาเลย
ต่อยเลย
โอ้โห
เดี๋ยว ยังเบายังเบาไม่ต้องมีชักแล้วปล่อยเต็มๆเลยแต่ว่าให้
เน้น
เต็มๆต้องฝั่งนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
มือขวาเอามือขวา
เต็มต้องฝั่ง
เรื่องแล้ว
ป๋าอันนี้ดีกว่าผมไม่ได้อวดและไม่ได้โชว์เพราะการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเรารู้ตัวเองว่าเราแข็งแรงเต็ม
เน้น
เบาไปเบาไป มีกำลังแค่นี้เหรอฮะบัมเลอ
อีกทีนึง
อีกทีมาบัมเลออีกที
เฮ้ย
แข็งยังเหล็ก
เป็นไงป๋า
เหล็กดีๆนี่โอ้โหนี่เจ็บเลย
มือตายแล้วกำได้ไหม
โอ้ไม่ได้เลย
โอ้
งอไม่ได้แข็งมาก เบาเบาเบา
เลย
แข็งมาก
บอลเลยบอล
ครับ
โรงพยาบาลใกล้สุดอยู่ที่ไหน
ทำไมอ่ะ
วันนี้วันอาทิตย์โรงพยาบาลปิดหมด
งั้นปิดเบรกเถอะ
ครับและนี่คือรอยยิ้มข้างสังเวียน
ความสนุกจากศึกการแข่งขันในรอบขวัญใจเจ้าสังเวียนซีซั่น2ท้าทายความสามารถกันมากขึ้นไปอีกเท่าตัวเมื่อแต่ละอำเภอฟิตกันมาเต็มที่เพื่อมาประกาศศักดิ์ศรีของชุมชนตนเองพร้อมแล้วมาฟังเสียงแห่งความสนุกสนานจากนักร้องหนุ่มกันบ้างไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวหลังจากออกรายการไปเป็นไงครับเห็นบอกว่ามีคนชวนไปออกงานเต็มเลย
ใช่ครับ
พอๆกับเมียงูเลยพี่
ไปออกงานร้องเพลงใช่ไหมเดี๋ยว
ไปออกงาน
ร้องเพลงใช่ไหม
ก็ไปช่วยครับไปช่วยร้องตามแบบศูนย์
ได้ตังค์ไหมครับ
เป็นปกติจะเป็นงานช่วยมากกว่า
เป็นงานช่วยมากกว่า คอยดูเหมียวผลบุญจะหนุนนำให้เหมียวชนะในวันนี้เหมียวจะได้เห็นคนอ้วนคนหนึ่งน้ำตาไหลพราก นะเอาตั้งแต่เพลงแรกเลยจัดไปชุดใหญ่เลยนะเหมียวนะเลือกร้องเพลงอะไรครับ
จำมั่ม
จำมั่มนี่พร้อมนะครับดนตรีมา
สวัสดีครับ
จำมั่มเสียจริงนะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจำมั่มเท่า หยาดเยิ้มหยดย้อยไม่เบา อกตันเต่งตึงเอวเว้า จำมั่มไม่เบาน้องเข้าตำรา จำมั่มเสียจริงนะน้องพี่ เชฟดีโซพี่เขาท่า อวบอันผ่องพันงามตา หน้าผากน้องนกนูนลำหน้าตีลูกกาตาโซภาโซพี ยามย้ายโยกสะโพกเย้ยยัก พี่นึกรักตัวน้องแล้วนี่ อยากเก็บ เอามาไว้วัน อยากเก็บ เอามาไว้วันได้น้องแจ่มจันเป็นแฟนพี่ก็ดี จำมั่มเสียจริงนะน้องนางข่าวจังแล้วผิวไม่ดังสำลี บ้านท้ายละโยกยายวนยี ลูกผัวหน้ากลัวยังไม่มีจำมั่มอย่างนี้ละสวยดีแม่ขวัญตา ยามยาโยกสะโพกเย้ยยัก พี่นึกรักตัวน้องแล้วนี่ อยากเก็บ เอามาไว้ฝัน อยากเก็บ เอามาไว้ฝันได้น้องแจ่มจันเป็นแฟนพี่ก็ดี จำมั่มสจริงนะน้องนางข้าวจังเราผิวไม่ดังสำลี บ้านท้ายโยกยายวนยีลูกผัวหน้ากลัวยังไม่มีจำมั่มอย่างนี้ละสวยดีแม่ขวัญตา
โอ้โห ขอบคุณแดนเซอร์ครับขอบคุณครับ โอ้โห
คุณดู
ไม่ผิดหวัง
ผมอยากจะบอกว่าไอ้น้องเหมียวนี่มัน born to be เลยนะ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย พอเพลงขึ้นมา จำมั่ม น้องร้องเพลงนี้ entertain ดีมากเลยนะ คือแบบเพลง
อารมณ์มันใช่หมด
เข้าถึงอารมณ์มากหน้าตาแดนเซอร์ขึ้นมา
พี่แอดครับเป็นไงครับ
ยอดเยี่ยมมากโอ้โหยังรักษามาตรฐานได้ตั้งแต่รอบที่ผ่านมานะครับมีจุดขายทั้งลีลาการเต้นดูเต้นแบบไม่ต้องออกสเต็ปเยอะแต่ว่าดูแล้วสนุกไปด้วยได้อมยิ้มอ่ะเคยขำตัวเองไหม ต้องมีขำตัวเองบ้างอ่ะมีไหม
ไอพี่เขาไม่ได้ตั้งใจขำนะเฮ้ยเขาจริงจังนะ เขาทำตามที่ครูชมพูบอกเลยนะต้องใส่อารมณ์นะ
อยากจะบอกเมียวว่า กวน และที่สำคัญนะพี่อยากจะบอกเมียวว่าเมียวเนี่ยเป็นขวัญใจของพี่ไฟเรานะจะบอกให้
จริงป่ะ
เฮียชอบมากเฮียถามจริงเฮียชอบมาก
เฮียไฟชอบเหรอครับ
โอ้ยผมชอบมากคือโดยบุคลิกเขาเนี่ย เขาเงียบๆเห็นไหม ซื่อๆเงียบๆเรียบร้อยแต่พอร้องเพลงปั๊บ
หัวลีลามา
มันคนละคนเลยแต่ก็ยังมีความเขินอยู่นิดหนึ่ง จำไว้เก็บความเขินนี้ไว้อย่าชินเวทีเมื่อไหร่ชินเวทีเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น
อ๋อมันจะดูไม่ธรรม
จริงๆ
ไม่น่ารัก
มันจะไม่น่ารักอ่ะ
พอเริ่มรู้สึกว่าจะชินเวทีออกจากวงการไปเลย เดี๋ยวมันชิน
เนี่ยทำตัวแบบกบทรงสิทธิ์เนี่ยพอจะชินเวทีปุ๊บออกจากวงการเลย นี่
มันเป็นเทคนิค
นี่เป็นเทคนิคเขา
นี่เป็นวิชาลับที่หายสาบสูญไปนานแล้วนะ
หายสาบสูญไปเพราะมันเนี่ย มาคราวที่แล้วเนี่ยนะครับยังเป็นคนตกงานอยู่
ครับ
ตอนนี้มีงานแล้ว
มีงานแล้วครับ
ทำอะไรฮะ
เป็นพิธีกรให้กับรายการธรรมะครับ
โอ้ดี
เห็นร้องเพลงเกี่ยวกับหลวงพ่อต่างๆนะครับ ก็เลยเป็นพิธีกรรายการเกี่ยวกับธรรมะ
ไม่แล้วดีมากเลยนะครับพี่
ทำไมฮะ
เราได้เห็นพิธีกรธรรมะกับอาธรรมยืนอยู่คู่กัน
ดูเห็นชัดเลยระหว่างนรกกับสวรรค์นะชัดมาก
โอเคเดี๋ยววันนี้น้องกุ๊กไก่นะฮะร้องเพลงของใครเอ่ย
มาแนวเดิมครับคุณเสรีรุ่งสว่างฮะ
เสรีรุ่งสว่าง
ครับแต่เพลงนี้อยากจะมอบให้กับพี่กิ๊กโดยเฉพาะหัวหน้าทีมนะครับ
ทำไมฮะ
เพราะผมจะร้องเพลงเรียกพี่ได้ไหม
โอเคเรียกพี่ได้ไหมจากกุ๊กไก่ครับเชิญ
ครับเจอกันอีกแล้วนะฮะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีท่านคณะกรรมการด้วยนะครับ เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม15,000ถ้า เรียกงาม ลดมา5,000เรียกลุงเลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่นอ ผมที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรียวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งวีทุกวัน เกิดนานไป นิด หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่ม ชะกัน อยู่ได้เพียงแค่20,000 วันท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ ไป อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อยคนหนุ่มเรือน้อย ขอกำลัง ใจ ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี สวัสดีท่านคณะกรรมการนะฮะอีกเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สวัสดีกองเชียร์ทั้งฝ่ายน้ำเงินและก็ฝ่ายแดงด้วยนะครับ ผมที่ขา ออกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรียวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้า ครึ่งวีทุกวัน ขอบคุณครับ